เกิดว่าเรายอมให้รถเราปล่อยยึดเนี่ยสิ่งที่ตามมามันแย่กว่านั้นครับ
วันนี้นะคะมาสัมภาษณ์คุณโจ้ดีกว่า ในสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยที่แบบมันมีข่าวว่าแบบโอ้โหหนี้เสียรถยนต์เยอะมาก
ครับ อืม ครับ
คุณโจ้มีคำแนะนำแล้วก็วิธีการจัดการสำหรับคนที่กำลังประสบปัญหาด้านนี้ยังไงคะ
โอ้เรียกว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวแล้วกันนะครับก็ผมเข้าใจว่าช่วงนี้เศรษฐกิจก็แย่มากจริงๆนะครับหลายๆธุรกิจก็ฝืดเคืองมากๆเรื่องรถยนต์เนี่ยบางทีเราก็เข้าใจว่ามันก็เป็นปัจจัยภายนอกที่บางทีจำเป็นแล้วก็ไม่จำเป็นก็ได้คือไม่มีก็ไม่เป็นไรใช่ไหมครับแต่ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าถ้าเกิดว่าเรายอมให้รถเราปล่อยยึดเนี่ยสิ่งที่ตามมามันแย่กว่านั้นครับไม่ว่าจะเป็นชื่อเราติดแบ็คลิสต์จะต่อไปชื่อเราจะไปทำอะไรเนี่ยลำบากมากจะไปกู้เงินหรือจะไปทำอะไรเนี่ยน่าจะไม่ได้อีกนานมากครับ ก็ถ้าผมมองว่าถ้าเกิดเรามีทางเลือกนะเรายังมีทรัพย์สินยังมีอสังหาเนี่ย เราสามารถเอาไปเปลี่ยนเป็นเงินสดมาก่อนเอาเป็นเงิน cash flow กลับมาก่อนแล้วก็มาปิดรถ มาปิดรถเสร็จแล้วเราค่อยขายรถแล้วค่อยเอาเงินไปคืนอสังหาที่เราไปวางน่าจะดีกว่านะครับซึ่งทางนี้เนี่ยเห็นว่าLand for Loan ก็สามารถเป็น option ได้
ก็สำหรับใครที่ประสบปัญหาเรื่องของหนี้รถ
ครับ
ก็ขอบคุณคุณโจ้นะคะที่แนะนำ Land for Loan เข้ามาท่านใดประสบปัญหาติดต่อเข้ามายัง Land for Loan ของเราได้เลยเดี๋ยวทางเรามีคนช่วยให้คำแนะนำแล้วก็ให้คำปรึกษายินดีที่จะปล่อยวงเงินนะคะภายใน 48 ชั่วโมงค่ะ
โอ้โหเร็วมาก <laughs> เร็วมาก
<laughs> ขอบคุณคุณโจ้นะคะสำหรับความแนะนำดีๆค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับ